สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวฟาเดียตะแอ
วันนี้เพจของพวกเราจะพาเพื่อนๆทุกคนมาพบกับตลาดกิมหยง ตลาดที่ค้าขายอาหาร เสื้อผ้า ผลไม้และอื่นๆอีกมากมาย ที่มีความเจริญรุ่งเรืองมากในหาดใหญ่ เราไปดูบรรยากาศและสัมภาษณ์แม่ค้าในตลาดกันเลยนะคะ กิมหยงสองทางออกคู่ขนานบนโลกออนไลน์จึงปรากฏตัวขึ้นอย่างแพร่หลาย ร้านค้าแผงใหม่บนโลกออนไลน์ที่ตกแต่งความสวยใสด้วยภาพถ่ายที่คมชัด จากสินค้าแผงจริง ของร้านที่ยังคงตั้งตระหง่านอยู่บนตลาดนัดกิมหยงใจกลางนครหาดใหญ่ จึงเฉิดฉายไม่แพ้ร้านดั้งเดิม การตัดสินใจขายของออนไลน์หรือ อีคอมเมิร์ซของเหล่าพ่อค้าแม่ขายจากตลาดกิมหยง ถือเป็นทางเลือกที่น่าสนใจ เพราะไม่เพียงแต่เป็นช่องทางการเพิ่มรายรับให้กับตนเองแล้ว ยังคงเป็นแนวคิดที่ช่วยยกระดับเศรษฐกิจร้านค้าในตลาดกิมหยง ให้กลับมาคึกคักขึ้นอีกด้วย เนื่องจากกิมหยงบนโลกออนไลน์ ช่วยให้การดำเนินธุรกิจเป็นไปได้อย่างรวดเร็ว ลดต้นทุนและกระบวนการดำเนินงานให้น้อยลง แถมยังเพิ่มประสิทธิภาพในการขายได้อย่างทั่วถึง สามารถซื้อขายได้ทุกที่ ทุกเวลา และที่สำคัญ ลดความกังวลจากการติดเชื้อโควิดได้อย่างแน่นอน
คนคนเริ่มใช้สอยน้อยน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนเริ่มประหยัดประหยัดขึ้น แต่มันจะมันจะมาบูมก็ตอนที่คนละครึ่งเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หรือว่าลดลงยังไงบ้างคะ
ลูกค้าก็ไม่ได้เพิ่มเพราะที่นี้คนมันก็มาไม่เยอะช่วงนี้เปิดเทอมด้วย
ค่ะ
มันจะดีช่วงเดือน สามเดือนสี่ช่วงหน้าท่องเที่ยวแค่นั้นเอง
ค่ะ
เดือนสามเดือนสี่พอมีคนหน่อยคนมาเที่ยว พอหมดเทศกาลเที่ยวก็เงียบเหมือนเดิมเปิดเทอมแล้ว